ชาร์จบอลลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลอยู่กับน้องจ้าออกแล้วแล้วออกแล้วออกแล้วคนที่มิงตามคือพี่โตนทำไมไม่เคียร์บเราไม่พี่แบมือนอะพี่แบม เด็กไม่ถนัดพัชราพอง้าด้แล้วี่ตาไว้ดไมคะงใจ่เที่นานี้มันอยู่กับใครพี่พัชชาถ้าเกิดิงไม่ได้ก็ทิ้งเลยค่ะพี่อยู่ดีไว้ไหม ลงอ่ะตอนนี้ไม่สะดยู่ที่เฉยไม่เป็นอันนี้ปาร์ตี้ไหคะขาเองน้พี่าพี่แม่อ้าวอ้าวมาแล้วเข้าหรอ บอกน้องเชียร์ด้วยหน่อยบอกน้องเชียร์ช่วยเีโดน่พี่แบมพี่แบมโดนบอลวิ่งตัดหน้า